หก ความลับเปลี่ยนความกล้าให้เป็นความรวย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ พิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมั่งคั่งร่ำรวย พิมพ์คำนี้มานะครับ ความลับที่หนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตวันนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็ว คุณต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต อย่ามีผลลัพธ์แบบเดิม อย่ามีชีวิตแบบเดิม ให้คุณมีความกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะต้องบอกกับตัวเองว่าฉันไม่เอาอีกแล้วผลลัพธ์เดิมๆในชีวิต ฉันไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบเดิมๆ คุณจะต้องกล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ความลับที่สองกล้าที่จะฝันใหญ่ ถ้าวันนี้นะครับ คุณกล้าที่จะฝันใหญ่ คุณจะได้ผลลัพธ์มากกว่าเดิม คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการมากกว่าเดิม เพราะคนที่กล้าฝันใหญ่นะครับ เขาจะกล้า action เขาจะกล้าเสี่ยง เขาจะกล้าทำ เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์มันได้แบบยิ่งใหญ่ คนที่ฝันใหญ่นะครับ เขาจะได้ผลลัพธ์มากกว่าคนที่ฝันเล็ก คนที่ฝันใหญ่ เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ วันนี้นะครับ ขอให้คุณใฝ่ฝันไปเลย ขอให้คุณฝันใหญ่ไปเลย อย่าฝันเล็ก ความลับที่สาม กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ ถ้าวันนี้นะครับ คุณกล้าที่จะเลิกทำสิ่งเก่า และคุณกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิต เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ เขาจะไม่กล้าทำสิ่งใหม่ เขามักจะทำแต่สิ่งเดิมๆ เขามักจะทำแต่สิ่งที่เขาเคยทำมา ผลลัพธ์ของเขาจึงไม่เปลี่ยน ในโลกนี้นะครับ ในจักรวาลนี้นะครับ มันมีเรื่องอีกเป็นร้อยเรื่องที่คุณสามารถทำได้ มันมีเรื่องอีกหลายเรื่องเป็นร้อยเป็นพันเรื่องนะครับ ที่คุณสามารถเอามาทำเพื่อสร้างรายได้ได้ แล้วในปัจจุบันนี้มันมีงานใหม่ๆเยอะแยะมากมาย มันมีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตเราเยอะแยะมากมาย อย่างตอนนี้นะครับ เอ ไอ เนี่ยกำลังมาแรงมาก ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ จะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น ความลับที่สี่ กล้าที่จะลงทุน ถ้าคุณต้องการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยแบบถาวรนะครับ คุณต้องกล้าลงทุน แต่ก่อนที่คุณนะครับจะลงทุนเรื่องเงิน คุณจะต้องลงทุนกับตัวเองก่อน ลงทุนกับความรู้ของตัวเอง ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะทำเงินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะความรู้เท่ากับความรวย ความรู้เท่ากับความรวย ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะทำเงินเท่าไหร่ก็ได้ แล้วหลังจากที่คุณสามารถทำเงินจากความรู้ของคุณได้แล้วนะครับให้คุณเอาเงินไปลงทุนเพิ่มเพื่อที่จะได้เงินปันผลเพื่อที่จะได้เงินกำไรนะครับแล้วคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นคุณจะลงทุนทำอะไรก็ได้คุณจะลงทุนในหุ้นกินเงินปันผลก็ได้หรือคุณจะลงทุนในอสังหาก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบของคุณ แต่คีย์สำคัญก็คืออย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้คุณจะต้องเอาเงินของคุณไปลงทุนทำในสิ่งที่คุณมีความรู้ ความลับที่ห้ากล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าวันนี้นะครับคุณจะปรารถนาต้องการสิ่งใดก็ตามให้คุณเชื่อในสิ่งนั้นไปเลยเชื่อว่ามันสามารถเป็นจริงได้เชื่อว่ามันสามารถเป็นไปได้คุณจะต้องมีความเชื่อในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการถ้าคุณต้องการทำธุรกิจประสบความสำเร็จคุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ถ้าคุณต้องการสร้างเงินล้านสร้างเงินสิบล้านคุณจะต้องเชื่อว่าคุณสามารถทำเงินล้านได้คุณสามารถทำเงินสิบล้านได้จงเชื่อในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการและความลับที่หกก็คือจงกล้าที่จะเปลี่ยนงานหรือจงกล้าที่จะเปลี่ยนธุรกิจ ถ้าวันนี้นะครับคุณต้องการสร้างผลลัพธ์ใหม่อย่างรวดเร็วคุณอย่าทำแบบเดิมอย่าทำอาชีพเดิมคุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้คุณสามารถทำงานใหม่ได้คุณสามารถทำธุรกิจใหม่ได้เพราะมีคนจำนวนมากนะครับที่เขาไม่กล้าเปลี่ยนงานตัวเองมีคนจำนวนมากเขาไม่กล้าเปลี่ยนธุรกิจตัวเองทั้งๆที่งานนั้นเงินเดือนน้อยมากทั้งๆที่ธุรกิจนั้นทำแล้วเนี่ยแทบจะไม่กำไรเลยหลายคนเนี่ยไม่กล้าเปลี่ยนงานตัวเองผลลัพธ์เขาจึงได้แบบเดิมงานไหนก็ตามธุรกิจไหนก็ตามที่มันใช้การไม่ได้แล้วที่มันทำแล้วไม่เห็นผลลัพธ์นะครับให้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้คุณสามารถเริ่มต้นอาชีพใหม่ได้คุณไม่จำเป็นต้องทำอาชีพเดิมของคุณแล้วถ้าวันนี้นะครับคุณกล้าที่จะเปลี่ยนงานถ้าวันนี้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนธุรกิจ คุณจะได้ผลลัพธ์เพิ่มมากขึ้นคุณจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นแล้วคุณจะมีเงินใช้ตลอดชีวิตและสำหรับใครนะครับที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับใครนะครับที่ต้องการมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ Krusabai แนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับวิชาหาเงินแบบคนรวย ในหนังสือเล่มนี้นะครับจะสอนให้คุณทำเงินจากออนไลน์ยุคใหม่ได้คุณสามารถทำเงินวันละ ห้าพัน แบบนี้ได้ แล้วในหนังสือเล่มนี้นะครับจะสอนให้คุณสร้างระบบผลิตเงินเป็นของตัวเองคุณสามารถหาเงินวันละหมื่นแบบนี้ได้ ถ้าคุณทำตามเคล็ดลับในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณจะหาเงินได้ทุกวันคุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ใครสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับ Krusabai ปักพิกัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว